กระทงเรา
กระทงพี่ยูลอยไปนู่นแล้ว
ไหนกระทงพี่ยูไปไหน
นู่นแต่ทำไมกระทง
กระทงอารุ กระทงหนูอารุนี่
แต่ทำไม
นี่ครับป่าจ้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 า สวัสดีครับ ตอนนี้ก็พบกับช่อง Aru nutcha วันนี้เรามาลอยกระทงนะครับ ที่สะพานพระราม4แม่ปุ้ยอารุวันนี้เรามานี่กระทงสวยครับ
ลุงบอยเมื่อกี้เราเห็นกระทงอาหารปลาลูกอย่างนี้
กระทงอาหารปลารูป อะเจ้า นะฮะวันนี้เรามาลอยกระทง วันนี้เรามาถือว่าคนไม่เยอะ ปีนี้เงียบเหงานะครับถือว่า คนน้อยก็สบายตาฮะ แต่ว่าดีนะฮะผมว่าดี นะครับกับกระทงนะฮะวันนี้พี่โยแต่พี่โยกระทงลองอธิบายหน่อยดิคะ ยังไงคะ
มีดอกไม้แล้วก็มีดอกดาวเรืองค่ะ
โอ้ดอกไม้ดอกดาวเรืองพี่โยทำเองป่ะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้พี่โยทำเอง กระทงเราแล้วตอน
ไปนั่งเรือกันค่ะ
นั่งเรือทำอะไรคะไม่พี่โย
ไปลอยกระทงกลางแม่น้ำ
โอเคนะฮะนี่โอ้ยก่อนหน้านี้นะครับฝนตกอย่างแรงมากเลยนะครับ ก็แหมกำลังคิดว่าจะทันไหม แต่ ถึงเวลาแล้วทันนะครับ ที่สะพานพระราม4วันนี้ ดูก็เงียบเหงานะครับแต่ โอ้ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือลอยกระทง นี่ฮะแม่ปุ้ยกับอารุ กำลังจะไปลอยกระทง นี่ครับ นี่เดี๋ยวเราไปลอยกระทงนะฮะขึ้นเรือไป อารุมาแล้ว นี่นะครับ แม่ปุ้ยพาน้องอารุมาแล้ว เราไปกัน เท่าไหร่เอ่ย คนละใช่ไหม เดี๋ยวเราไปลอยกันนะครับ บนเรือ เกตครับเกตครับ นี่เรามีไฟเรียบร้อย ลอยกระทงยุค 2020 นะครับเดี๋ยวเราไปลอยกระทงกัน ของคณะเรา แน่พี่โย นะครับ นี่ถ่ายวิดีโอนะครับแม่ปุ้ยกับอารุค่อนข้างจะ ลำบากนิดนึงแต่ก็ไปได้สวยนี่กระทงเรา
พี่ยูลอยไปนู่นแล้ว
ไหนกระทงพี่ยูไปไหน นู่นไปนู่นแล้วไปแล้ว นี่กระทงเรานี่กระทงอารุ
แต่ทำไมกระทงรู้ไหม
กระทงหนูอารุนี่กระทงหนูอารุ
แต่ทำไม
นี่กระทงใคร
ไม่ใช่อายุ ไม่ใช่
เราจำไม่ได้ฮะธงใครบ้าง
กระทงรู้ทำไมมันไปตรงนู้นอ่ะ
โอ้กระทงอารุไปแล้ว นี่ครับโอ้โหทีมเรา
มีไฟด้วย
พี่โยครับ
สนุกค่ะ
โอ้สนุกใช่ไหมครับ เป็นไงฮะแม่ปุ้ย อารุตาเอ <laughs> มาลอยกระทงวันนี้นะครับ
เขาเปิดเพลงเรา
มาลอยกระทงไอพี่อยู่จะเต้นใช่ไหม นี่ฮะรอบๆของสะพานพระราม4ก็สวยนะครับอันนี้ก็คนก็จะมารอ ขึ้นเรือเพื่อจะไปลอยกระทงนะครับ นะครับ ก็ คนที่มาลอยกันก็เต็มเลยอันนี้ก็ โอเคนะครับ ย่าย่าย่าโอ้เอานี่ไม่เกรงใจพี่เพื่อนพี่ๆเขาเลยเอา ลอยกระทงวันนี้พี่ยูคึก
เหนื่อย
เหนื่อยไหม เหนื่อย <laughs> ชอบไหม ชอบ นะฮะก็มาอย่างสนุกสนาน นี่ก็ทางขึ้นก็จะมีของกิน เยอะมากเลยนะครับ จ้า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 โอ้โหดูเขาเปิดเพลงก็เต้นก็เต้นโอ้โห ไม่รู้เต้นอะไรแต่ก็เต้นครับอ๋อ ออกมาก็ ดูลูกโป่ง ปุ้ยปุ้ย นี่นะครับ อ๋อ
เอาไปไหน เนี่ยสีอะไรสีแดง
พี่ยูยังคึกคักกับการเต้น นะฮะตอนนี้เราออกมาเราก็จะมาเจอ พี่ๆเขาขายลูกโป่งน่าดู นี่นะครับ พี่ยูพี่เนี่ยก็ได้มาสีแดง อารุได้สีม่วงพี่ยูบอกว่าไม่เอาแล้ว
ได้สีล่องหนสีล่องหน
สีล่องหน
นี่ดูพี่ยูซื้อใส่ไหมสิ
พี่ยูวันนี้ได้สายไหม ส่วนอารุได้ลูกโป่ง งับเข้าไป งัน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 ดูแม่ปุ้ยเราเดินชิวๆล้วงกระเป๋ามาป้าอุ้มให้ ไป นี่นะฮะอารุ อุ้ยหมา เราก็จะมามอง ของกินนะครับระหว่างข้างๆทาง นั่นมีเยอะแยะไปหมดเลยแม่ปุ้ยเราก็มารอ ข้าวโพดอบเนยนะครับ ดูแล้วน่าทานนะครับ เจ้านี้ ในข้าวโพดอบเนยแน่แม่ปุ้ยก็รออยู่
เนี่ยมานี่เนี่ยมานี่
นี่ข้าวโพดอบเนย น้องเขา
คืออะไรอ่ะสายไหม
น่ากินมาก
ใช่ใช่
นี่
ซื้อปะล่ะ
<laughs> กินสายไหม อารุได้หมีบอลหมีโอ้หมี โอ้ได้หมี ไหนนี่อะไรหมี สีอะไร What color? What is color?
爸爸。
Yeah. พี่ยูก็สายไหม